ตอนแรก ติดตั้งบานไปแล้วใช่ไหมครับแต่ว่ายังไม่ได้มาเทสงาน ให้คุณผู้ชม ได้ รับชมกับตานะครับ พอดีว่ามี สายเข้ามาก่อนสัญญาณก็เลย ตัดไปนะครับ เดี๋ยวมาเช็คบานที่เราติดตั้งไปนะครับว่า ใช้งานจริง ใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ นี่เลยครับผมจากที่ติดตั้งตอนแรกนะครับ ก็ จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ อีกบานหนึ่งนะครับบานนี้ตอนแรกก็ หลุดออกไปแล้วนะครับ ก็มาทำการ ติดเข้าไปใหม่ ก็คือ แน่นเลยนะครับ นอกจากนี้เดี๋ยวมาดูด้านในนะครับที่สาเหตุ สาเหตุที่ผมได้ปูกระเบื้องหน้าตั้งไปว่ามีความสำคัญ อย่างไรบ้างนะครับ ด้านในนะครับผมก็จะฉาบเสมอกับขอบ กระเบื้องตรงนี้นะครับ แล้วก็ นอกจากนี้พื้นที่ส่วนที่ เลยออกจาก ที่เป็นขอบบานตรงนี้นะครับ ก็ยังเห็นกระเบื้องแบบ คือดูแล้วเรียบร้อยนะครับดูแล้วเรียบร้อยแล้วก็ ถ้าสมมติว่าวันข้างหน้า ใน อนาคตนะครับ อยากจะเปลี่ยนบาน ซิงค์ออกทั้งชุด กระเบื้องตัวนี้ก็ยังดูแบบสวยงามอยู่นะครับ แล้วก็สามารถมา เปลี่ยนบานตัวใหม่ได้เลยนะครับ ต่อมาอีกข้างหนึ่งนะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือจะเสมอกับ ขอบกระเบื้องเหมือนกันนะครับ ด้านในก็จะดูเรียบร้อยนะครับก็ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากนี้ก็ ฉาบ คือปั่นลงฟอง เหมือนผนังด้านนอกทุกอย่างเลยนะครับ ก็เหลือให้ช่างสีมาเก็บงานอีกหน่อยหนึ่ง ก็ถือว่าจบแล้วนะครับ สำหรับงานภาพรวมนะครับตอนนี้ งาน ของห้องครัวก็ จะมีติดตั้งบานอีกหนึ่งบาน นอกจากนี้ก็จะมีการ บุกระเบื้องที่ตกแต่งด้วย จะเป็นรูปลักษณะ แม่ครัวนะครับ ทำกับข้าวอยู่ตอนนี้ก็กระเบื้องก็เพิ่งมานะครับยังไม่ได้ลงมือบุกัน แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ถ้า เกิดว่า ผมได้ ติดตั้งไปในทุกส่วนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้รับชมกับ แบบ คือเดี๋ยวผมจะมา ไลฟ์สดให้ดู อีกหนึ่งรอบนะครับ ก็บานนี้ก็ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับแต่ว่าภายในก็คือมีการ ตกแต่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ ก็คือจะฉาบแบบ ละเอียด แต่นี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับว่าทำไมต้อง ปลูกกระเบื้องหน้าตั้ง ที่เป็นขอบของ บานที่เราจะ ติดบานซิงค์เข้าไปนะครับ เพราะว่ามันจะง่ายตอนที่เรา เก็บฉาบด้านในนั่นเองนะครับ เพราะว่า กระเบื้องขอบของกระเบื้องก็คือเปรียบเสมือนเสียมที่ ที่เรา จะ ฉาบ ปูนให้เสมอกับ ขอบได้แบบง่ายๆนั่นเองนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาดู ไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ ถ้าคุณผู้ชมมี คำถามนะครับหรือว่าอยากทราบ ใน ในรายละเอียดของ งานปูกระเบื้องต่างๆนะครับก็ สามารถ คอมเมนต์มา ไว้นะครับแล้วก็วันข้างหน้าผมก็จะหาโอกาส มาไลฟ์สดให้ดูหรือ ในส่วนไหนที่ที่ผมยัง ไม่ได้ถ่ายทำลงไปนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมอยากจะแบบทราบในส่วนนั้นก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ได้นะครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่สละเวลามารับชมนะครับ สวัสดีครับ